ครับเดี๋ยวเรามาดูข่ากันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกหนักมากเลยนะฮะ ข่าผมเพิ่งปลูกได้ข่าเหลืองนะครับเพิ่งปลูกได้เดือนกว่าๆยังไม่ถึงสองเดือนนะฮะ ดูที่จะทนน้ำท่วมได้หรือเปล่าเนี่ยน้ำท่วมมาเลยฮะ คืนฝนตกทั้งคืนนะแรงด้วยฮะ ดู อันนี้กล้วยผม ดูข่าจมน้ำมาเลยฮะ ไม่รู้จะเสียหายหรือเปล่านะ ว่ามันจะทนอยู่ได้ไหมมันจะเน่าหรือเปล่าไม่ทราบนะ ดู ปิ่มหมดเลยดูข่าเหลืองผมกำลังปลูกไว้กำลังขึ้นสวยฮะ นี่ครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมเลย นี่ น้ำท่วมมาเลยครับดู นี่ฝนน้ำตาจะมาแกมืดๆฝั่งนู้นนะครับ แต่กล้วยมันอยู่ได้ฮะกล้วยอยู่ได้ ดูนะครับ ค่ะ ฝนตกแรงมาก ดูนี่จมน้ำหมดเลยฮะ อย่างนี้เหลือแต่ยอด มองไม่เห็นแล้วจากที่ขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นจะออกต่ำๆหน่อยฮะ จริงอะข่ามันไม่กลัวน้ำนะครับแต่ไม่รู้นะถ้าน้ำขังขนาดนี้มันจะอยู่ได้หรือเปล่านะผมไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งเริ่มปลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องคอยดูนะฮะน้ำแห้งว่าว่ามันจะเป็นยังไงต้นจะเหลืองไหม น้ำท่วมมาเลยฮะ นี่กำลังขึ้นสวยๆเลยดู กำลังขึ้นสวยๆ เนี่ยจมน้ำมาเลยมองไม่เห็นแล้วตรงนั้นยอด ตรงนั้นด้วยครับปลูกไว้ นี่ฮะ เนี่ยจมน้ำเลยกำลังสวยกำลังขึ้นเป็นแถวเห็นไหมครับ แต่มันจมน้ำฮะไม่รู้จะทำยังไงฝนตกหนัก ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มหน่อยนะครับที่ผมปลูกได้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องคอยดูนะฮะ เนี่ยจมหมดเลยฮะดู ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเนี่ยจะตกอีกนะเนี่ยมันกำลังเกิดกำลังขึ้นเลย ดูขัง มันไปไหนไม่ได้ ระบายน้ำไม่ทันนะฮะ ดู เนี่ยเป็นแถวเลยเฉ่มน้ำเลยครับ ก็ภาวนานะครับอย่าให้ตายนะครับ ดูเนี่ย กำลังเกิดเลยครับเนี่ยกำลังมีหน่อเล็กๆขึ้นมา ขึ้นดีขึ้นนะถามว่าขึ้นมันขึ้นดีอยู่นะฮะ แต่เนี่ยมันจะทนน้ำได้หรือเปล่านะครับมันจะเน่าไหมผมไม่ทราบกันนะ กลัวภาวนาอย่าให้เน่าละกันดู ตกกับฝนตกเยอะเกินฮะเมื่อคืนนี้ ตกเยอะ ดู เน่า น้ำท่วม เดี๋ยวค่อยดูอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่า มันจะเน่ามันจะเหลืองไหม เพราะฝนตกนี่นะ ขามจะทนกับน้ำหรือเปล่าไม่ทราบนะ ต้องคอยดูนะครับ ดู กำลังขึ้นสวยเลยดู หญ้าก็มา เอา เนี่ยขังหมดเลย ฝนตกเยอะ เห็นไหมครับเนี่ย ปลูกเป็นแถวเลยครับ เนี่ย เสีย จะเสียไหมเนี่ย ดูกำลังเกิด ถ้าประมาณสักสามเดือนนะครับผมก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะ แต่นี่น่าอาการน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ รอแร่รอแร่อยู่เพราะว่าได้ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับที่ปลูกมาเนี่ย ถ้าครบประมาณวันที่ยี่สิบอะก็สองเดือนเต็มฮะ ครับผม แต่ต้นกล้วยนี่ทนน้ำอยู่เลยฮะขอให้โตอย่างเดียว ได้อยู่ เนี่ยจมน้ำหมดเลย เห็นไหมครับ <laughs> ฝนก็จะมาเรื่อยๆที่นี่เราเป็นฤดูฝนนะฮะ ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกนะครับว่าคืนนี้ฝนจะตกอีกไหม โอเคนะครับ